ครับสวัสดีพี่น้อง ทางไทยทางลาวและกับพี่น้องต่างแดน เอฟ ซี ช่องพี่น้องไทอีสานทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงชัน ใน วันพุธนะครับ ก็หลังจากเสร็จงานปีใหม่มาแล้วนะครับ ทางพ่อผู้แม่พึ่งก็ได้รับข่าวดีนะครับ จาก ผู้ดูแลลิขสิทธิ์ ครับซึ่งเป็นบริษัทดูแลลิขสิทธิ์นะครับที่ให้พ่อผู้แม่พึ่งนั้น ให้เพิ่นดูแลลิขสิทธิ์เพลงของบ้านศรีวิไลให้เนาะครับเนาะ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ ที่ จังที่เฮาได้รับรู้กันไปเนาะครับเนาะ สำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ของน้องธิดาลาว ที่ทางบ้านศรีวิไลนั้นได้ปล่อยลง YouTube ไป ก็ถูกขโมยเนาะครับเนาะครับก็มีการขโมยเพลงนะครับ ก็คือ มีสแกมเมอร์นะครับขโมย เพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องธิดาลาวนั้น ไปจดลิขสิทธิ์เป็น ของเจ้าของเนาะครับเนาะซึ่งก็เป็น คนอินเดียนะครับที่รอบแรกเนาะครับ ที่นำไปจดลิขสิทธิ์ ก็เฮ็ดให้ ทาง ช่องของน้องธิดาลาวช่องของพ่อผู้นั้น ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงก็ขึ้นแดงนะครับเนาะ เจ้าของเพลงแท้ๆยังขึ้นแดงนะครับว่าขึ้นละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ผู้ มักเพลงเขาไปเบิ่งเพลงเอาเพลงไปแชร์ไปหยังก็ขึ้นติดลิขสิทธิ์หมดนะครับเนาะ สำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขงที่ ได้ถือคนอินเดียนั้นเอาไปเอาไปจดเนาะครับเนาะ หลังจาก ที่พ่อผู้นั้นได้ยื่นเรื่อง อุทธรณ์ไปนะครับ ก็เฮ็ดให้สามารถได้เพลงกลับคืนมา ได้อยู่บ่หลายมื้อนะครับ ก็ถืออินโดนีเซียนะครับอีกรอบหนึ่งเอาเพลงหอบฝันข้ามโขงนั้นไปจดลิขสิทธิ์อีกครับ ซึ่งเป็นการจดลิขสิทธิ์รอบสองหลังจากที่ ลิขสิทธิ์รอบแรกนั้นถูกยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว พอมาถึงรอบสองนะครับ กะลุงชันก็คิดว่าน่าจะเป็น แก๊งเดียวกันนะครับที่ เขารู้ว่า มัน ปลดลิขสิทธิ์ปุ๊บเขาก็ไปจด ซึ่งเขาไม่ในประเทศอื่นนะครับเนาะครับคือเป็นอินโดนีเซีย กะพ่อผู้กับแม่พึ่งกะได้ให้ บริษัท ที่เพิ่นรับดูแลเรื่องลิขสิทธิ์โดยเฉพาะนะครับ ในการดูแลลิขสิทธิ์ติดตามทวงถาม ดำเนินการต่างๆในการทวงลิขสิทธิ์เพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องธิดาลาวกลับมา ครับก็ใช้เวลาอยู่โอ้ลุงชันว่าโดนนี่เนาะครับเนาะ ใช้เวลาอยู่น่าจะ สามสี่ เดือนเนาะครับประมาณสี่ สาม สี่หรือห้าเดือนนะครับ สำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ที่เพิ่น ติดตามลิงลิขสิทธิ์ขึ้นมาเพราะว่าเขาเอาไปจดไว้หลาย เป็นร้อยร้อยกว่าแพลตฟอร์มเนาะครับที่ นำไปจดลิขสิทธิ์ไว้ ของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้ ทางบ้านศรีวิไลนั่นปล่อยเพลงเข้าไปเอาเพลงไปแชร์ไปหยังก็ขึ้นมันละเมิดลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พ่อผู้ก็ได้รับข่าวดีนะครับจากบริษัทที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือ เพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องธิดาลาวนั้น ได้กลับมาสู่อ้อมกอดของบ้านศรีวิไล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของบ้านศรีวิไลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ที่ทางทีมงานนั้นได้สู้ได้ยื่นอุทธรณ์ยื่นเรื่องยื่นหยัง สู้กันกับ คนที่เอาไปแอบอ้างจดลิขสิทธิ์นะครับ จนได้เพลงกลับมาใช้เวลาอยู่กับ สามสี่ เดือนเนาะครับเนาะ สำหรับเพลงนี้ ก็ลุงชันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบ้านศรีวิไลนะครับโดยเฉพาะ พ่อผู้แม่พึ่งเนาะครับเนาะ ที่สามารถติดตาม เพลงหอบฝันข้ามโขงนั้น กลับมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะ ครับก็ อีกงานหนึ่งนะครับสำหรับการเฮายินดีกับน้องธิดาลาวเรียบร้อยแล้ว ก็มีอีกงานหนึ่งงานใหญ่นะครับก็คือ วันเกิดของน้องธิดาลาว ที่สิวันที่สิบหกมกราคมนี่เนาะครับที่จะถึงนี่ ซึ่ง ทางพ่อผู้แม่พึ่งก็จะจัดงานวันเกิดให้น้องธิดาลาว อายุครบสิบสองขวบเนาะครับเนาะกับหนึ่งหนึ่งรอบพอดี ซึ่งในงานวันเกิดนี้ ก็สิมีเลี้ยงพระเพลนะครับเนาะ เห็นแม่พึ่งแจ้งมาในไลน์มื้อนั้นก็ สิมีเลี้ยงพระเพลในวันที่สิบหก นะครับ หลังจากเลี้ยงพระเพลแล้วก็จะมีงานตอนกลางคืนเนาะครับ ก็จะเป็นงานสังสรรค์มวลเฮฮานะครับของบ้านศรีวิไล ครับก็ มีการจับฉลากในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นพ่อผู้กับแม่พึ่งนะครับให้จับฉลากผู้ที่สิมาร่วมงานนะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องเป็น คนใกล้ชิดนะครับต่างๆที่ร่วมแสดงครับแล้วก็ ทีมงานที่แสดงหนังบ้านศรีวิไลแหละครับ แล้วก็บรรดานักร้องพี่ไอ้พี่ปาดนะครับแล้วก็พี่เคเนาะ แล้วก็ยายรุ่นตาหวังยายเพชรตาไหมยายบน นะครับ ที่ต้องจับฉลาก ในการแต่งตัวเนาะครับว่า จับฉลากได้อีหยังให้แต่งตัวเป็นอันนั้น มาในงานตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าผู้ใดที่จับได้ ให้แต่งตัวเป็นหยังกะ ให้ใส่ชุดนั่นนะครับ แต่งตัว มางานวันเกิดน้องธิดาลาว ในวันที่สิบหกนะครับ กับบรรยากาศในไลฟ์สดของหมู่บ้านก็มีการจับฉลากกันเนาะครับเนาะ ในการแต่งตัวว่าผู้ใดจะแต่งตัวเป็นหยังอย่างเช่นพี่ปาดแต่แต่งตัวเป็นนักกีฬา พี่ไอ้ก็เป็นแมตานี่อย่างนี้นะครับเนาะ ผู้ ยายรุ่นเป็นยักษ์บ่ ยายเพชรเป็นเศรษฐีดูไบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีผู้นั้นผู้นี้เป็นอย่างอื่นนะครับ น้องธิดาลาวเป็นหมอลำครับ พี่มังกรเป็นไส้อิ๋วนะครับที่ลุงชันจำได้เนาะ กะต่างคนกะจับฉลากแล้วก็ให้แต่งตัวเนาะครับพี่เคนี่ เป็นอย่างเนาะลุงชันก็จำบ่ได้นะครับสำหรับพี่เค สำหรับไอ้แม่เจี๊ยบนี่ครับแม่เจี๊ยบนี่เป็นเมีย เมียพยาบาลยุคแปดสิบว่าซั่นว่า ครับ กะ ถ้าเบิ่งนะครับว่าวันที่สิบหกนั้นมีความสนุกสนานสวนสานเฮฮากันแบบใดนะครับเนาะ ลุงชันว่ามันม่วนแท้แหละครับเบิ่งแต่การจับฉลากให้ใส่ชุดมานี่ก็ มันก็ม่วนแล้วล่ะครับสำหรับ ผู้ที่สิใส่ชุดมานี่เนาะครับเนาะ แล้วนำงานก็สิเป็นการ สนุกสนานอย่างเดียวนะครับม่วนอย่างเดียวครับพี่น้องก็ติดตามทางไลฟ์ของพ่อผู้ศรีวิไลได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นช่องแดงช่องฟ้า ก็สิมีการไลฟ์สดงานวันเกิดของน้องธิดาลาวในมื้อนั้นเนาะครับเนาะ ก็ งานนี้ก็สิจัดกลางคืนนะครับก็เริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ส่วนงานกลางเว้นก็จะเป็นการเลี้ยงเพลพระอยู่นอนหน้านะครับเนาะนอนหน้าคาเฟ่ เพราะว่าเห็นแม่เพิ่งว่าแจ้งว่าเลี้ยงเช้าบ่ทันดอกเพราะว่า ทีมงานบ้านศรีวิไลตื่นสวยนะครับเนาะ ตื่นเช้าบ่ทันก็เลยสิกลายเป็นเลี้ยงเพล แล้วก็มีงานกลางคืนกันเนาะ สำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากไปร่วมงานก็เชิญได้นะครับเด้อ เพราะว่างานนี้ก็ เรียนเชิญทางออนไลน์เนาะครับ ว่ามื้อนั้นน้องธิดาลาวก็สิร้องเพลงเต็มที่แล้วครับสำหรับขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เนาะครับเนาะ ที่ให้การดูแลสนับสนุนบ้านศรีวิไลมาโดยตลอด โดยเฉพาะเพลงอ้อมกอดออนไลน์นะครับเนาะ ที่น้องธิดาลาวได้ถ่ายทอดออกมาจากปลายปากกาของ พ่อผู้ศรีวิไล ก็มีความหมายลึกซึ้งนะครับ แทนคำขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ให้การสนับสนุนให้การดูแล เอาใจใส่ครับ เพราะว่าจะเป็นเรื่องต่างๆของบ้านศรีวิไลของน้องธิดาลาว เพราะว่าจะเป็นเรื่องชุดค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากิน แล้วก็ทั้งข้าวต้มขนมเนาะครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นส่งมาให้ครับ ส่งไปรษณีย์มาให้น้องธิดาลาวได้อยู่ได้กินนะครับ ลางคนก็ส่งปลาหมึกแห้งปลาทูเค็มปลาแห้งส่งเนื้อแห้งส่งอันนั้นอันนี้ขนมขนมครับส่งมาให้หลายครับ แต่ละคนส่งมาเนาะกะน้องธิดาลาวก็ได้เลือกกินนะครับ เพราะว่าแขวบ่ดี เห็นสิกินขนมหลายกะเดี๋ยวสิว่าย่างแขวเนาะครับเนาะมันสิได้ถอนออกหมดเห็นสิกินหลายๆนะครับก็พยายามห้ามไว้นะครับเนาะอย่าให้กินหลายขนมนี่เพราะว่าขนมน้ำอัดลมว่าน้องก็ไปหลายเล่มแล้วเนาะครับเนาะที่มันยังแมงอยู่แล้วก็ถอนออกไปแล้วก็ยังแมงเพิ่งเป็นฟันแท้มันก็บ่เกิดอีกเนาะเห็นสิให้กินตามใจเลยกะเดี๋ยวมันสิบ่มีแขวเนาะครับใหญ่มากสิบ่มีแขวยำเข้าครับสำหรับงานวันเกิดน้องธิดาลาวนั่นก็พ่อพ่อแม่แม่ก็ผู้ใดบ่ได้มาร่วมงานก็คอยติดตามทางไลน์ของช่องพ่อผู้ศรีวิไลนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องฟ้าช่องแดงพ่อพ่อแม่แม่ติดตามได้เนาะครับเนาะความสนุกสนานความมั่นความเฮฮาในมื้อนั้นแต่ว่าน่าจะไล่ตั้งแต่งานตอนกลางเว็นนั่นนะครับตั้งแต่งานถวายเพลก็จะมีการไลฟ์สดอยู่ตลอดเนาะครับเนาะคันบ่ช่องพ่อผู้ก็จะเป็นช่องพี่ไอช่องแม่เตือนนะครับช่องยายรุ่นตะวังนี่แหละครับช่องตะไหมช่องยายบนพวกนี้ครับยายเพชรที่สิไลฟ์สดได้มื้อนั้นนะครับเนาะให้พ่อพ่อแม่แม่นั้นได้ร่วมกิจกรรมทางออนไลน์ครับสำหรับสุดท้ายนี่ลุงชันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบ้านศรีวิไลนะครับในการได้เพลงหอบฝันข้ามโขงกลับมาในอ้อมกอดของบ้านศรีวิไลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะแล้วก็วันที่สิบหกงานวันเกิดน้องธิดาลาวก็ลุงชันก็ขออวยพรให้น้องธิดาลาวนั้นมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับขอให้โด่งดังมีชื่อเสียงไวๆนะครับเนาะครับสุดท้ายนี้ลุงชันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ